ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิ เข้าทางตรงมาแล้วนะครับกำลังจะผ่านบริเวณสะพานเกือกม้านะครับชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์สี่นะครับ นี่นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทางสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์สี่ นะครับกำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ วิ่งผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับก่อนที่จะไปเข้าจอดที่สถานีนครปฐมต่อไปนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ตอบในชาแนลนะครับ